ค่ะวันนี้ก็จะมาทำข้อสอบในส่วนของข้อที่1กันเลยนะคะ ลืมแชร์หน้าจอค่ะ สักครู่นะคะ share screen screen share จากนั้นเราก็จะมาที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะเราก็จะสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก่อนนะคะ ตอนแรก เพื่อที่จะสร้างวงกลมสามวงที่สัมผัสซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ยมือสั่นค่ะมือสั่นลบก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเอาเก็บค่ะ เราก็จะหมุนสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมเส้นตรงเส้นนี้เพื่อสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ หมุนเป็นมุม60องศาค่ะ เราก็จะหมุนด้านนี้อีกค่ะ เราก็อยากรู้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าจริงไหม เราก็จะมาวัดความยาวกันค่ะ หมุนเป็นมุม60องศาเราอยากรู้ว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าจริงไหมเราก็ต้องมา วัดความยาวกันค่ะ ปรากฏว่าทั้งสามเส้นยาวเท่ากันนะคะ ก็แปลว่านี่เป็น สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะเราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางของ ด้านทั้งสามของสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะจากนั้นเราก็จะสร้างวงกลมค่ะ โดยคลิกที่จุดยอดมุมกับจุดกึ่งกลางของแต่ละด้านนะคะ ก็จะสร้างวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและ จุดอื่นนี่ก็จะสร้างทำเช่นเดียวกันค่ะ วงกลมที่กลางและจุดอื่นค่ะจากนั้นก็เหลือวงสุดท้ายนะคะก็คือจะสร้างวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่น เราจะเห็นได้ว่าเราได้วงกลมทั้ง3วงที่สัมผัสกันแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาหาเส้น สร้างเส้นมัธยฐานนะคะซึ่งเส้นมัธยฐานเนี่ยก็คือเส้นที่ลากจากจุดกึ่งกลางของแต่ละด้านไปสู่จุดยอดมุมของด้านของมุมตรงกันข้ามค่ะ ก็คลิกเลยนะคะ เส้นตรง ก็สร้างนะคะ เส้นตรงแล้วก็สร้างค่ะ เส้นตรง เอ้ย คลิกผิดค่ะ แล้วก็สร้างเส้นตรงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้จุดศูนย์กลางของวงกลมของเราแล้วนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ารัศมีอยู่ตรงไหน รัศมีก็จะอยู่ที่ บริเวณริมปลายของเส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอกอะค่ะ ที่มันอยู่รอบนอก มันไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ที่จุดนี้นะคะ อาจจะอยู่ที่วงกลมลูกไหนก็ได้ค่ะแล้วเราก็จะ ลองสร้างดูนะคะ ว่ามันเป็นจริงตามที่เราได้ว่าไว้หรือเปล่า สรุปว่ามันก็เป็นจริงนะคะ เราก็ได้วงกลมที่ วงกลม3วงที่ล้อมรอบด้วยวงกลมวงใหญ่ สามารถปรับความยาวรัศมีได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาซ่อน object ที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ซ่อนไปค่ะ ซ่อนไปค่ะ Ctrl H โดยจุดนี้ก็คืออะไรคะ คือวงกลม O นะคะ ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม O นะคะ เปลี่ยนชื่อให้ น้องหน่อยค่ะงั้นตรงนี้ก็คือ A B C นะคะ จุด A B C มันเป็นวงกลม A B C นะคะ A B C จากนั้นเราก็จะซ่อนจุดที่ไม่ได้ใช้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่างค่ะ อ๋อ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงโจทย์เขาบอกว่า ให้เราเนี่ย หาค่าอัตราส่วนของความยาวของรัศมีต่อวงกลม อัตราส่วนของความยาววงกลม A ยังไม่จบนะคะ การวัด รัศมีนะคะวงกลม A แล้วก็ไปที่รัศมี ต่อความยาวรัศมีของวงกลม O วงกลม O ก็คือวงกลมใหญ่นะคะ การวัดรัศมี มาเปลี่ยนป้ายชื่อกันนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะแล้วเราก็จะทำการคำนวณค่ะ วงกลม A ต่อก็คือหารวงกลม O นะคะ ก็จะได้ 0.459 ค่ะ เขียนสรุปให้เขานิดนึงค่ะ นั่นคือ อัตราส่วน ความยาว พิมพ์ไม่ค่อยถูกแล้วนะคะ ความยาว รัศมีของวงกลม A ต่อ วงกลม O คือ 0.46 นะคะ น่าจะมาขยายให้น้องใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ